สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ มีชื่อว่า คิว เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า คิว คืออะไร คิว นะครับเป็นเปรียบเสมือนการต่อคิว โดยจะมีคิวแบบต่อเรียงแถวเป็นเส้นตรงกับเป็นแบบวงกลมนะครับ คิวเนี่ยจะมีโครงสร้างคิวมีคุณสมบัติพิเศษคือ สมาชิกข้อมูลที่นำเข้าไป ข้างในก่อนคิวเนี่ยจะถูกนำออกจากคิวก่อนหรือ first in first out FIFO นะครับ เนื่องจากคิวเนี่ยแยกทางเข้าและออกของข้อมูลไว้คนละส่วนกัน และ2นะครับข้อมูลถูกเพิ่มเข้ามาทางปลายด้านหลังคิวที่เรียกว่า rear และข้อมูลถูกดึงออกจากคิวปลายทางทางด้านหน้าที่เรียกว่า front นั่นเอง ต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของโครงสร้างข้อมูลคิวสำหรับโครงสร้างข้อมูลคิวเนี่ยที่นิยมนำมาใช้งานหลักๆเลยเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันก็คือคิวเส้นตรงแล้วก็คิววงกลมหรือ Circular Queue นั่นเอง จากในรูปภาพนะครับในรูปภาพแรกเนี่ยคือคิวเต็มภาพที่ 2 ได้ทำการเอา e ออกจากคิว front จึงเลื่อนไปอยู่ในตำแหน่ง D แต่ยังไม่สามารถที่จะเพิ่มคิวใหม่ได้ และในส่วนของภาพที่3นะครับจะทำการเอา D เนี่ยออกจากคิว ก็ยังไม่สามารถที่จะเพิ่มคิวใหม่ได้ เพราะว่า rear เนี่ยยังไม่ว่าง แสดงว่าจะต้องเอาคิวออกให้หมด จึงสามารถทำการเพิ่มใหม่ได้ นี่จึงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับคิวเส้นตรง จากปัญหาในรูปที่1เนี่ยจึงแก้ปัญหาได้ โดยการจับหัวกับปลายเนี่ยมาชนกัน เพราะว่าถ้ามีช่องที่ว่างเนี่ยสามารถที่จะนำเข้าข้อมูลได้เลย โดยแลก็จะชี้ไปที่ข้อมูลใหม่ที่เป็นตัวสุดท้าย เพราะเป็นแบบวงกลม สามารถวนไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องรอให้คิวว่างทั้งหมดแบบเส้นตรงนั่นเอง โครงสร้างข้อมูลแบบคิวจะมีฟังก์ชันที่สามารถจัดการกับคิวได้ทั้งหมด 6 ฟังก์ชันด้วยกันก็คือ 1. การสร้างคิว ก็คือ create 2. การนำสมาชิกข้อมูลเข้าคิวก็คือ enqueue 3. การนำสมาชิกข้อมูลออกจากคิว dequeue 4. การทดสอบว่าคิวเนี้ยว่างหรือไม่ เรียกว่า is empty 5. การทดสอบว่าคิวเต็มหรือไม่ หรือ is full และตัวสุดท้ายเลยก็คือการหาจำนวนสมาชิกที่อยู่ในคิว length นั่นเอง การคำนวณข้อมูลที่อยู่ในคิวณขณะนั้นแบ่งออกได้เป็น 3 กรณีได้แก่ กรณีที่1เนี่ยกรณีที่ค่า front น้อยกว่า rear จำนวนข้อมูลที่อยู่ในคิวเท่ากับ rear ลบ front 2. กรณีที่ค่า front มากกว่า rear จำนวนข้อมูลที่อยู่ในคิวจะเท่ากับ size บวก rear และลบ front 3. กรณีที่ค่า front เท่ากับ rear แบ่งเป็น 2 กรณีย่อยก็คือ 3.1 ค่า front เท่ากับ rear เท่ากับ 0 แสดงว่าคิวว่างจำนวนข้อมูลเนี่ยเท่ากับ 0 3.2 ค่า front เท่ากับ rear ไม่เท่ากับ 0 แสดงว่าค่าคิวเต็มจำนวนของข้อมูลเนี่ยเท่ากับไซส์ของคิวนั่นเอง ต่อมาการพยายามเพิ่มข้อมูลในคิวที่เรียกว่า enqueue ในขณะที่คิวเต็มอยู่ front เท่ากับ rear ไม่เท่ากับ 0 จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดที่เรียกว่า overflow ป้องกันได้โดย การใช้ฟังก์ชัน isFull ตรวจสอบก่อนทำการ enqueue เข้าไป การพยายามดึงข้อมูลออกจากคิวที่เรียกว่า dequeue ในขณะที่คิวว่างอยู่หรือไม่มีข้อมูล front เท่ากับ rear เท่ากับ 0 จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดที่เรียกว่า underflow ป้องกันได้โดยการที่ใช้ฟังก์ชัน isEmpty ตรวจสอบก่อนทำการ dequeue นั่นเอง ต่อมาเรามาดูในส่วนของการสร้างคิวด้วย array การสร้างคิวด้วย array เป็นการจัดสรรพื้นที่หน่วยความจำแบบ สถิติ กล่าวคือมีการกำหนดขนาดของคิวล่วงหน้าว่าจะมีขนาดเท่าไหร่ และ 2. จำนวนสมาชิกของ array บอกถึงจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่สามารถเก็บไว้ในคิวได้ โดยจะมีตัวแปร 2 ตัวแปร ที่ชี้ไปยังหัวของคิวนั่นก็คือ front และท้ายของคิวก็คือ rear 3. การนำสมาชิกเข้าคิวหรือ enqueue จะต้องทดสอบก่อนว่าคิวนั้นเต็มหรือไม่ โดยใช้ฟังก์ชัน isFull ถ้าคิวไม่เต็มเนี่ยให้ใส่ข้อมูลใหม่ต่อท้ายในคิวได้เลย และสุดท้ายการนำสมาชิกออกจากคิวหรือ dequeue ต้องทดสอบก่อนว่าคิวนั้นว่างหรือไม่ โดยใช้ฟังก์ชัน isEmpty ถ้าคิวมีข้อมูลอยู่ให้นำข้อมูลตัวแรกในคิวออกมา ต่อมาเรามาลองสร้างคิวด้วย array กันดีกว่านะครับสำหรับแถวที่1เนี่ยเริ่มที่สร้างคิวว่างโดยที่ front กับ rear อยู่ในตำแหน่ง 0 0 แถว 2 นำสมาชิกค่า C เข้ามาในคิว F ก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง 0 R ขยับไปตำแหน่ง 1 แถว 3 นะครับเราจะนำสมาชิกค่า O ใส่ในคิว F ก็จะอยู่ในตำแหน่ง 0 ที่เดิม ส่วน R เนี่ยก็จะขยับถัดไปตำแหน่งที่ 2 แถวที่ 4 นะครับนำสมาชิกค่า m ใส่เข้ามาใน คิว F เนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งเดิม เมื่อนำค่า m เข้ามาในตำแหน่งที่ 2 R จึงขยับมาตำแหน่งที่ 3 แถว 1 นำสมาชิกค่า p ใส่ใน คิว R จะขยับไปตำแหน่งที่ 4 ส่วน F ก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง 0 แถว 2 นำสมาชิกค่า u ใส่ใน คิว R จะขยับไปตำแหน่งที่ 5 ส่วน F ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ 0 แถว 3 นำสมาชิกออกจาก คิว หรือทำการ dequeue นั่นเอง ทำการคืนค่า C F จึงต้องเคลื่อนตำแหน่งมายังตำแหน่งที่ 1 เพื่อเตรียมทำการคืนค่าในครั้งต่อไป R อยู่ในตำแหน่งที่ 5 เหมือนเดิม เพราะว่าไม่ใส่การเพิ่มสมาชิก แถว 4 นำสมาชิกออกจาก คิว หรือ dequeue ทำการคืนค่า O F จะเคลื่อนตำแหน่งอีกครั้งไปยังตำแหน่งที่ 2 R ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ต่อมาเรามาดูในตัวอย่างที่ 3 นะครับ แถว 1 เนี่ยนำสมาชิกที่มีค่า t ใส่ใน คิว F อยู่ในตำแหน่งเดิม ตำแหน่งที่ 2 R ขยับไปตำแหน่งที่ 6 แถว 2 นะครับ ต้องการนำสมาชิกที่มีค่า e ใส่ใน คิว F อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นั่นคือตำแหน่งที่เดิมเลย เมื่อ คิว เต็มไปต่อไม่ได้แล้ว R จึงวนกลับไปที่ตำแหน่ง 0 ใหม่ เพราะณตำแหน่งนั้นว่างนั่นเอง แถว 3 นำสมาชิกที่มีค่า R ใส่ใน คิว R ไปอยู่ตำแหน่งที่ 1 และ F อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ก็คือที่เดิมเลย ต่อมามาดูในเรื่องของการสร้างคิวด้วย Linked List สำหรับการสร้างคิวด้วย Linked List เนี่ย เป็นการจัดสรรพื้นที่หน่วยความจำแบบพลวัต นั่นก็คือหน่วยความจำจะถูกจัดสรรเมื่อมีการขอใช้จริง ระหว่างการประมวลผลโดยผ่านตัวแปรชนิด pointer โดยที่มีการสร้างคิวด้วย Linked List คิวจะไม่มีวันเต็ม เน้นย้ำเลยนะครับว่าคิวจะไม่มีวันเต็ม ก็คือไม่มีฟังก์ชัน if full ตราบใดที่มีพื้นที่เหลือในหน่วยความจำ ถ้าหากมีข้อมูลนำข้อมูลมาต่อและสามารถขยับแลไปได้เรื่อยๆ ถ้าหากหน่วยความจำยังเหลืออยู่ก็จะสามารถสร้างไปจนกว่าหน่วยความจำจะเต็ม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับคิวไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการทดสอบว่าเราทำได้ดีขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราไปในส่วนของแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆ10 ข้อกันเลยดีกว่าครับ